สอง เอาเงียบ
TWGROUP, TV Manpower, TV World, TV8.
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน TW เราได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่ประเทศเมียนมานะครับ เพื่อที่จะคัดคนงานแรงงานเพื่อจะไปทำงานที่ประเทศไทยนะครับแรงงานกลุ่มนี้นะครับเป็นแรงงานที่เข้าในระบบ MOU นะครับเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับตอนนี้ด้านหลังผมนะครับจะเป็นบรรยากาศของการอบรมขององค์กรอิสระของทางเมียนมานะครับเป็นองค์กรที่คุ้มครองแรงงานนะครับผมฉะนั้นตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ของเมียนแรงงานทุกคนได้เข้าใจว่าการที่เขาไปทำงานที่เมืองไทยต้องแบบไหนอะไรยังไงก็เป็นองค์กรของเมียนมานะครับฉะนั้นแรงงานทุกคนที่จะเข้าไปนะครับต้องผ่านการอบรมทุกขั้นตอนทุกอย่างนะครับอันนี้เป็นวันแรกที่องค์กรที่เขามาอบรมนะครับเดี๋ยวทุกขั้นตอนที่อยู่เมียนมานะครับเราจะถ่ายทำทุกขั้นตอนให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าวันนี้เป็นแบบไหนพรุ่งนี้เป็นแบบไหนนะครับซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นวันของการคัดแรงงานนะครับวันคัดแรงงานนะครับเราจะมาให้แรงงานทุกคนมานะฮะโดยที่มีเจ้าหน้าที่ทางนายจ้างนะฮะเข้ามาสัมภาษณ์ด้วยนะครับฉะนั้นทุกคนนะครับหรือว่าผู้ประกอบการทุกท่านสามารถไว้ใจได้เลยว่าแรงงานทุกคนที่เข้าไปทำงานในประเทศไทยนะครับเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายระบบ MOU นะครับผ่านทางรัฐบาลฝั่งเมียนมาและก็ฝั่งไทยนะครับผม
မှန်မှန်ကန်ကန်လုပ်မယ်ဆိုရင်ဒီပြဿနာကဖြစ်လာစရာအကြောင်းမရှိအောင်မြင်မယ်ဒီအုပ်စုအယောက်1000ကျော်ခေါ်ဒီထဲမှာအကုန်လုံးပါခြင်းပါမယ်ပြုတ်ကြံခဲ့တဲ့လူလည်းရှိချင်းရှိမယ်။သာဒုတွေအားလုံး zero cost နဲ့လွဲသွားပြီးတော့အရင်လိုပဲကိုစီကိုပေးပြီးသွားရမယ်34ဟုတ်ပြီနောက်တစ်ခုခုနညီမလေးပြောရတဲ့တိုက်ဆိုင်တယ်။ဘာလဲအကျွေးစနစ်လုံးဝမဟုတ်ခုနကပြောရတယ်နော်မပို့ Facebook နဲ့ social media ဒါမှမဟုတ်ဖုန်းဆက်ပြီးတော့လည်းမေးလို့ရတယ်နော်။
สวัสดีครับวันนี้เป็นบรรยากาศวันที่ 2 ในการคัดแรงงานเมียนมานะครับผมณตอนนี้เรายังอยู่ที่ย่างกุ้งนะครับเมืองหลวงประเทศเมียนมานะครับในวันเป็นวันที่ 2 ที่บรรยากาศของการคัดคนงานนะครับวันนี้เป็นวันที่พิเศษนะครับเนื่องจากที่ยูเราได้มาคัดคนงานโดยตรงแล้วนายจ้างของแรงงานกลุ่มนี้ก็ได้เดินทางมาคัดคนงานโดยตรงเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นห้องประชุมนะครับเป็นห้องที่นายจ้างจะคัดคนงานเข้าไปสัมภาษณ์ในซูมแล้วก็นายจ้างเดินทางมาโดยตัวเองจริงฝั่งโน้นเราได้จัดเรียงคนงานนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่เมียนมานะครับของเราได้จัดเรียงบัตรคิวนะครับเรียงตามระดับเลขเรียงนะครับเพื่อให้สะดวกในการคัดคนงานทุกคนเลยนะครับตอนนี้แรงงานทุกคนได้เตรียมพร้อมในการคัดแล้วนะครับจะมีเบอร์เรียงลำดับ แล้วก็เอกสารต่างๆ เพื่อจะคัดคนงานแล้วหลังจากนี้นายจ้างก็ได้เรียกคนงานเป็นบัตรคิวเป็นเรียงแถวแล้วก็เข้าไปอบรมข้างใน แล้วก็คัดลากรอกใบอบรมนะครับแบบทดสอบ หลังจากนั้นทดสอบเสร็จแล้วจะเข้าไปสัมภาษณ์ตามซูมนะครับเนื่องจากนายจ้างอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถเดินทางมาได้ก็สัมภาษณ์ซูมอยู่ที่เมืองไทยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของเจ้าหน้าที่ของเมียนมาของเราได้เช็คชื่อนะครับเช็คชื่อคนงานทุกคนนะครับ ครับผมนะฮะหลังจากเจ้าหน้าที่ของเรานะครับเอเย่นของเมียนมานะครับได้จัดเรียงคิวเสร็จแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่จะเรียกเลข1ถึง10นะฮะเข้ามาทีละ10คนนะฮะทยอยเข้ามาแล้วก็เข้ามาเช็คชื่อตรงนี้นะครับหลังจากที่เราเช็คชื่อเสร็จแล้วเราจะให้คนงานทุกคนนะเข้าไปข้างในนะครับทีละ10คนนะครับ10คนแล้วเนี่ยจะเข้ามานั่งรอตรงนี้นะครับนั่งรอเสร็จแล้วนะครับเราจะเรียกชื่อนะครับทีละ10คนเข้ามาทำแบบทดสอบนะครับจะเป็นขั้นตอนทำแบบทดสอบนะครับทดสอบเสร็จแล้วนะเราจะมีการนั่งรอตรงนี้นะครับเป็นขั้นตอนเนี่ยนั่งรอเสร็จแล้วเราจะให้คนงานทุกคนทยอยเข้าไปจะมีการสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์จากนายจ้างนะครับวันนี้ก็มีนายจ้างนะครับที่เดินทางมา2ท่านนะครับแล้วก็มีนายจ้างที่ประจำโรงงานนะครับเพื่อจะทดสอบอีกทีหนึ่งสัมภาษณ์ผ่านซูมนะครับนะฮะจะมีตอบแบบนี้เลยนะครับให้คนงานนั่งคุยกับนายนะครับทดสอบแบบนี้เลยนะครับจะมีทั้งหมด10จุดนะครับผมนะฮะจะมี10จุดฉะนั้นเวลาเราเข้ามาทีละ10คน10คนให้ทุกคนเข้าไปทีละจุดทีละจุดให้ครบ10จุดเลยนะครับหลังจากที่สัมภาษณ์กับนายจ้างเสร็จนะครับเราก็มีการให้คนงานก็เดินทางเข้ามานะครับตรงนี้หลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จแล้วคนงานจะรู้ทันทีว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับหลังจากที่คนงานผ่านเสร็จแล้วถ้าผ่านนะครับเราจะมีการทำสแกนนิ้วนะฮะสแกนนิ้วว่าโอเคหลังจากที่ผ่านเสร็จแล้วเราจะมีสแกนนิ้วเพื่อยืนยันนะครับหลังจากที่สัมภาษณ์ขัดงานเสร็จแล้วสแกนนิ้วยืนยันเสร็จแล้วเนี่ยณจุดนี้นะครับเราจะมีเครื่องสแกนนิ้วที่เราทางที่อยู่เราได้เตรียมมาแล้วนะครับจะมีการสแกนนิ้วเพื่อยืนยันว่าคนงานคนนี้ ผ่านแล้วนะครับเพื่อยืนยันว่าโอเคคนงานผ่านแล้วนะครับสแกนนิ้วเสร็จก็คนงานก็สามารถนั่งรออันนี้ก็เป็นขั้นตอนเขาเรียกว่าขั้นตอนการคัดคนงานนะครับหรือว่าแรงงานเมียนมานะครับนะฮะแต่ว่าหลังจากวันนี้ 15 16 17 นะครับในการคัดคนงานนะครับแต่ว่าหลังจากคัดเสร็จแล้วเอกสารเสร็จทุกอย่างเราจะมีมาเซ็นสัญญาอีกทีหนึ่งเนี่ยวันที่ 24 ฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามด้วยนะครับผม ครับผมนะครับณตอนนี้นะฮะด้านหลังผมนะฮะเจ้าหน้าที่ของ TW ได้กำลังทดสอบแรงงานทุกคนนะครับให้เทส1 2 3 แล้วก็ภาษาอังกฤษ ABC นะครับแล้วก็ให้ฝึกสอบอ่านภาษาเมียนมาเองว่าตัวเองสามารถอ่านภาษาเมียนมาได้ไหม ตัวแรงงานเองเนี่ยสามารถอ่านภาษาเมียนมาได้ไหมสามารถอ่านภาษาอังกฤษ A ถึง Z ได้ไหมหรือว่าสามารถนับเลขเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมนะครับตอนนี้เป็นขั้นตอน 1 2 3 4 นะครับหลังจากที่ทดสอบเสร็จแล้วนะครับจะมีให้นั่งรอแบบนี้นะครับนั่งรอเพื่อจะเข้าไปสัมภาษณ์กับนายจ้าง ผ่านระบบ Zoom นะครับผมนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้เป็นบรรยากาศวันที่ 2 ในการคัดแรงงานนะครับผมนะฮะก็บรรยากาศเช่นเคยนะครับ ด้านหลังผมนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในเรื่องของการคัดแรงงานนะครับผมนะฮะ หลังจากที่เราคัดเลือกจากข้างหน้ามาแล้วรอบหนึ่งมีการให้ test อ่านภาษาอังกฤษ แล้วก็นับเลขเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็หลังจากที่คัดเสร็จแล้วเนี่ยให้น้องๆเข้ามารอข้างในนะครับรอข้างในแล้วก็มาเขียนนะฮะกรอกข้อมูลนะฮะหลังจากนั้นกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็นั่งรอคิว เพื่อจะเข้าไปสัมภาษณ์ในระบบซูมอีกทีหนึ่งกับทางนายจ้างที่อยู่ฝั่งไทยนะครับผมนะฮะย้ำนะครับแรงงานกลุ่มนี้ที่เข้ามานะครับที่ทำเอกสารวันนี้เป็นแรงงานที่ถูกกฎหมายมีพาสปอร์ตทุกอย่างเรียบร้อยทุกอย่างเลยนะครับผมโดยที่ทีมงานที่อยู่นะครับคอยดูแลนะครับแล้วก็คัดสรรหาแล้วก็ส่งให้นายจ้างนะครับสำหรับนายจ้างท่านใดนะครับที่สนใจนะครับนำเข้าแรงงานนะครับเมียนมากัมพูชาหรือว่าลาวนะครับหรือว่าต้องการ management เกี่ยวกับแรงงาน ต้องการปรึกษาเกี่ยวกับแรงงานระบบ MOU นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ TW ยินดีให้บริการนะครับผม
เอาเงียบ
Hit me with that, hey, we need to talk. Goddamn, girl, can we get along? We always fighting over nothing. I'm gonna finish what you start.